อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นะใหม่ก็ อยู่กันใน mod ของ Ice and Fire กันนะฮะ ก็เป็น mod ที่ผมแบบอยากจะเล่นตั้งนานแล้วฮะ ก็ตอนนี้คือผมก็ได้แบบไปแก้ไฟล์ให้มันแบบลงได้แล้วฮะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ลง mod Ice and Fire เพียง mod เดียวฮะก็คือมี mod ของ Music Mob ด้วยนะฮะอ่า ผมจะให้ดูฮะ ก็คืออันเอ่ออันนี้ฮะของ Music Mob นี่ไง ของ Ice Sun Shape นะฮะ แล้วก็ของ Ice and Fire คือเป็นกระดูกนะฮะ เป็นกระดูกพวกยักษ์พวกมังกรนะฮะ แต่ว่าสำหรับภารกิจของ mod นี้คือผมก็ ทำการนะฮะไปฆ่ามังกรเป็นอันดับสุดท้ายนะเพราะว่ามังกรใน mod นี้คือมัน <laughs> มันโหดนะฮะ ต้องมีของแบบเทพๆจริงๆนะถึงจะสู้มังกรไหวนะฮะ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยมันไอ้บาราโคที่ว่า ผมแบบอยากได้หน้ากากมันอะอันนี้ผมลืมตกแต่งเป็นกระจก <laughs> เดี๋ยวขอให้ที่หลังแล้วกันนะฮะ เฮ้ยหวัดดีพวกนายนะฮะ เออเราต้องฆ่ามันเพื่อเอาหน้ากากมันมาใส่นะฮะ เพื่อแบบจะได้กลมกลืนนะฮะ เออ เราอยู่ที่ไบโอมของสวรรค์หน้าตอนนี้ เออ เราต้องล่อให้พวกมันมาตรงเนี้ย เราจะมาตีลงประตูบ้านแล้วกัน <laughs> มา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 ปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนจะมาว่ะ เอ้ยมันไม่มานี่ว่ะแต่แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย มา มาแล้ว มาแล้ว โอเคฮะ ถอยก่อน เอามันไม่มา what the fuck แต่แป๊บหนึ่งนะเพื่อน มาสิ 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 มันไม่มานะฮะ เฮ้ย มาละ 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 โอ้โห มันก็เต็มแล้วฮะ มาอยู่แล้วฮะ เข้าไปในบ้าน มันตีด้วยกระดูก <laughs> มาตีไปฮะหนึ่งที โอ้โห ดาบไม้ ดาบไม้โคตรกระจอก <laughs> นะฮะ โคตรกากอะดาบไม้เนี้ย ตีมาเลย โอเค นี่ไง แต่ก็หลบเข้าบ้านนะฮะเฮ้ย มีตัวที่มันยิงธนูด้วยฮะ มันยิงเป็นลูกศรเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตีไปฮะ ตีไป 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 แต่แป๊บหนึ่งมาสิ มาสิ มันมีตัวถือโล่ด้วย แต่ก่อนนะกินแป๊บหนึ่ง มา อุ้ยนี่ไงมันยิงเป็นลูกดอกนะ ติดยาพิษด้วย โหแม่งสุดยอดไปเลยเพื่อน มีให้คราฟเล่นปะเนี่ยไอ้ลูกดอกอันเนี้ย <laughs> มันเป่าฮะ มันเป่าแบบลูกดอกใส่ ตีไป อุ้ย โอ้โห มันตีแรงอยู่นะ ตีแรงมากฮะ เฮ้ย โอ้โห มันลุม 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 อย่าลุมสิ แป๊บหนึ่งเข้าก่อน เออ มันมีตัวโล่อยู่หนึ่งตัว มันตีไม่เข้านะฮะ เดี๋ยวกินก่อนแล้วกัน ทำไมหิวแบบหิวไวจังเลยเนี่ย เออ ตีไป เอาไม่โดน <laughs> แม่งมาหลบไปได้อะเฮ้ย โอเคฮะ ตายหนึ่งตัวแล้ว drop ปะเนี่ย เหมือนจะไม่ drop หน้ากากนะฮะ เออ เอาหิวอีกแล้ว <laughs> ผมเบื่อในการหิวจังเลยฮะ แต่แป๊บหนึ่งนะ เออ ไงดีวะเนี่ย มันเล่นกับมันยากจังเลยฮะ มันตีแรงไง ก็คือว่าแบบเกาะผมมันเป็นเกาะหนังอะนะฮะ เป็นชุดหนังก็เลยแบบ <laughs> มันดูไม่อึดนะฮะ ตีโอ้โห ตีมั่วตัวเลย ตีแม่งไม้ <laughs> ไอ้ทอสนี่พังแล้วฮะ กินแป๊บนึง มาพร้อมแล้วเพื่อน มันไป มันไปหลังบ้านน่ะ มันอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยนาย มานี่สิ เออ มา มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ ตอนนี้ ถอยก่อน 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 ตีเข้าไป ไม่ตายด้วย อุ้ย โอเค ตายหนึ่งตัว สวย เฮ้ย มัน drop หน้ากากนะ โอเค เก็บ เก็บ เก็บแล้วก็ไป เย้ย เย้ย โอเค ตายสองตัว สวย drop ปะเนี่ย ไม่ drop นะฮะ เอ้ย ไอ้นี่ เฮ้ย ไอ้นี่ เอา เอา เป่าไม่โดนนะ เป่าวืด เออ โอเค มาฮะ เราใส่หน้ากากแป๊บนึงแล้วกัน เพื่อกลมกลืนนะฮะ โอเค ใส่ไปเลย เรียบร้อยนะฮะ ได้เป็นที่ขุดไวด้วยป่ะเฮ้ย เป็น buff นะ เป็น buff เสริม เออ โคตรดีเลย มา เฮ้ย พวกนายเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะนาย เออ โห ไอเนี่ยปึดมากฮะ มันตัวถือโล่ไงเนี่ย แล้วก็ไอ้นี่ <laughs> มีการแบบกระโดดลงเต้นนะฮะ เออ ไงดีฮะ ผมจะไปทำการนะฮะ หาเป็นถ้ำละกัน เพื่อไปขุดพวกแร่เหล็กนะ เพราะว่าต้องการแร่เหล็กแบบสุดๆนะฮะ ใน mod อันนี้ แต่ว่าขอแค่อย่าเดินไปเจอรังมังกรก็พอแล้วนะฮะ จะเจอปะเนี่ยนะฮะถ้ำ เออ ทางนี้อ่ะ มีถ้ำไหมอ่ะ ตรงนี้น่าจะไม่มีนะฮะ ต้องวิ่งหาต่อไปแล้วกัน สวัสดีน้องแกะ ทำไมแถวนี้คือมีแต่พวกแกะ วัวคือไม่เจอนะฮะ เจอแต่แกะเต็มเลย อืม ก็ไม่เจอถ้ำนะฮะ ทะเลทรายด้วยว่ะ แต่ว่าทะเลทรายใน mod นี้คือ <laughs> โหดมากครับ ก็คือมันจะมี death worm อะ เป็นหนอนยักษ์นะ เอ้ย นี่ไงเจอแล้วฮะ เจอถ้ำแล้ว ว้าว ถ้ำลึกปะเนี่ย อย่าตันนะ อย่าตันก็พอแล้วฮะ โอเคมา เออ โห มืดมากเลย เราต้องการเป็น cobblestone นะฮะ เป็นหิน ปลดล็อก achievement ด้วย เจ๋งไปเลย แล้วก็ขุดต่อไปแล้วกันนะ ในคลิปนี้คือมาฟาร์มของอีกแล้วนะฮะ ใน part แรกเนี่ยมันต้องฟาร์มนะฮะ เออ ผมลืมเอาไม้มานี่หว่า เอ้าลืม <laughs> ลืมตัดไม้นะฮะ จะ craft ไปโต๊ะ craft ไง แต่ว่าลืมตัดไม้มา ต้องขึ้นไปตัดไม้ฮะ ตรงแถวนี้แหละนะฮะ เออ ขึ้นไปเลย ตรงนี้นะฮะ โอเคมา ตัดตรงด้านล่างแล้วกันฮะ เป็น mod ไอ้นี่ฮะ เป็น mod ตัดไม้ไง ผมลงมาเสริมนะฮะ mod นี้แบบดีมากเลย โอเค ไปทั้งต้นนะฮะ สุดยอด เก็บมา เก็บมา โอเค แล้วก็เออ แปรรูป เป็นอันนี้ฮะ โอเค เรียบร้อยได้มา ยี่สิบบล็อกนะฮะ โอเคฮะ ไปกันต่อเลย ลงไปเลย อยากได้เหล็กอะ ชึบ โอเค ไปฮะ ทางนี้ มีเหล็กปะเนี่ย แถวนี้มันมืดมากเลยอะ เออ เอา torch วางไว้ตรงอันนี้แล้วกัน โอเคฮะ แล้วก็ขุดเป็นเอา cobblestone มา เฮ้ย ขุดโคตรไวเลย ขุดไวมากนะ นี่ไง เป็น buff เสริมของหน้ากากนะฮะ แต่ว่าหน้ากากบางอันนี่แบบก็ buff แตกต่างกันนะฮะ โอเค ขุดไปขุดไปขุดไป เรื่อยๆเลยในคลิปนี้ ไม่เจอเหล็กเฮ้ยเจอทางไปต่อว่ะ ตรงนี้ฮะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ มา มีเหล็กปะเนี่ย เฮ้ย creeper โอ้โหตกใจหมด <laughs> แม่งเอ้ยเต็มหน้าเลยฮะ โอ้ไม่ตายว่ะอึดมาก โอเคฮะ ปักไฟก่อน เออ craft เป็นโต๊ะ craft ก่อนละกันนะ อันดับแรกนะฮะ เพราะว่าผมต้องการเป็น pickaxe หินนะฮะ โอเคมา craft เป็นไม้ก่อน ไม้กระติกนะ แล้วก็เออแบบนี้ แล้วก็เออเฮ้ยตัวกันนะ craft ผิดแป๊บหนึ่งสิ ต้องแบบนี้ เออ แล้วก็หินมาวางไว้แบบนี้ เอาเฮ้ย กดมาซี่นะ กดยากมากเลย เรียบร้อยได้มาแล้วฮะ เป็น pickaxe หินนะฮะ ตอนนี้แล้วก็มีเหล็กตรงนี้ด้วย สุดยอดไปเลย ขุดมาขุดมาขุดมา มีแค่สามบล็อกเอง แต่ว่ามันมีทางไปอยู่ฮะด้านล่างนี้ ขอหินหน่อยสิ โอเคครับไป let's go เออ เฮ้ย มีทางไปอีกแล้วฮะ ตรงนี้อ่ะ มันทางตัน <laughs> นั่นก็ผมจะทำการนะฮะ ขุดลงไปแม่งเลยดีกว่านะ ตรงนี้ฮะ โอเคมา ขุดลงไปเลยแล้วกัน เออ แบบนี้ฮะ ลงไปเลย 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 โอเคฮะ มาถึงตรงนี้แล้ว มีเหล็กด้วยฮะ เหล็กเยอะมากเลยตรงนี้อุ้ย เหล็กโคตรเยอะ อุ้ย เจ๋งไปเลย เจ๋งเป้ง เอามา เอามา เอามาให้หมดนะ เหล็กอันนี้ต้องการมากๆ ใน mod อันนี้ เพราะว่าพวก monster โหดแบบสุดๆนะฮะ mod ของ Ice and Fire กับ Melty Mob อะ โหดมากนะฮะ <laughs> โอ้โห เหล็กเยอะจริงว่ะตรงนี้ เหล็กเยอะมาก เออ ขุดไป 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 เอามา เอามา มา โอ้โห ไม่ขุดไวจริงว่ะ บัฟทีนี้ฮะ โคตรเจ๋งเลย ขุดอย่างไว โคตรชอบอะ โอ้แต่ว่าเหล็กคือแบบเต็มเลยฮะ แต่ว่าคืออยากได้แบบเป็น diamond มากกว่านะ มันต้องลงไปชั้น วาย สิบสอง นะ ถึงจะเจอ diamond เออ ตรงนี้เหล็กอีกแล้วกัน โอเค เอามาฮะ ขุดมาเลย เรียบร้อย แล้วก็มีอีกปะเนี่ย ไม่มีอีกละ เออ โอเค ไปทางไปต่อฮะ แล้วก็มีเหล็กตรงนี้ เอามา เอามา เราจะไม่พลาดเหล็ก แล้วก็มีเป็นไอ้ถ่านหินด้วยฮะ อืม โอ้โห ตรงนี้ทางแบบโล่ง <laughs> ด้านล่างเนี่ย เหมือนจะมี เฮ้ย skeleton นี่หว่า เฮ้ย ไปตรงนั้นหลบก่อน มันยิงแรงมากฮะ skeleton ผมจะไม่ตายด้วย skeleton หรอกนะฮะ เราจะไม่ตายเด็ดขาดเนี่ยใน part แรกนะฮะ หลบก่อน อุ๊ย มันยิงโดนอีกอะ กินแป๊บนึง มา เราพร้อมแล้วนายเอ้ย ตีแม่งเลย ตีไฟทิ้งแม่งเลยฮะ กดผิด เออ ตรงนี้อย่าเพิ่งมีตัวอะไรมาตุ๋ยหลังนะ โอเค ทางตัน โอเค โล่งฮะ โล่ง มา เฮ้ย มีหลุม <laughs> มีหลุมด้วย โอ้โห เกือบตกลงไปแล้วไหมล่ะ เออ ไงดีวะเนี่ย เอาเป็นบล็อกมาอุดไว้ก่อนแล้วกัน โอเค มาฮะ เอามาเลย มา <laughs> เกือบร่วงอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ย เออ ปิดไปเลย โอเค มาเลยเพื่อน skeleton ผมต้องแบบสู้แบบมีชั้นเชิงนะฮะเฮ้ยเอาเอา เฮ้ยอย่านะอย่านะอย่านะเพื่อนมาเฮ้ยมัน เอ้ยจะวาง torch ทำไมเนี่ย What the fuck ตี skeleton สิโอเคตี <laughs> damage เข้าสี่ damage นะฮะมันเข้าโคตรน้อยแต่ก่อนนะผม เอานี่ออกแม่งเลยกว่าแม่งเกะกะมาก <laughs> รำคาญนะฮะไอ้มืออันที่สองเนี่ย ตี สาม damage โอ้ยโอ้ยนี่ไงสี่ damage หลบก่อนฮะแล้วก็กินก่อน มีช่องตีนะฮะตรงนี้ โอเคโดนโดนด้วย มา เฮ้ยจะโดดทำไมเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเอากดผิดเอากดมั่วตัวเลยไม่ตื่นเต้นฮะได้เป็น achievement Monster Hunter นะฮะตอนนี้ นักล่าสัตว์ประหลาดนะฮะเออเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งว่ะ มันเอาว่ะไอตัวเนี้ย หลบก่อนฮะ มาเลยสี่ damage โคตรเบาเลยดาบ <laughs> ดาบไอ้ไอ้ดาบไม้เนี่ยโคตรเบาเลยฮะ มันต้อง craft เป็นพวกดาบหินดาบเหล็กแบบนี้ถึงจะแบบตีแบบสุดยอดไปเลยฮะแต่ว่าดาบนี้แบบ <laughs> กระจอกมากโอเคตีไปสี่ damage ตีไม่โดนนี่ไงล่ะเราก็หลบนะฮะมันเป็น tactical ไงล่ะนี่หลบหลบตีแล้วหลบ มามาโอ้โหมันยิงโดนว่ะ โอเคฮะหลบก่อนแล้วกันนี่ไงเรียบร้อยฮะดอกเป็นกระดูกด้วยกับลูกศร เออเอาเหล็กมาก่อนฮะ เฮ้ยมันลึกมากนะเนี่ยถ้ำอันนี้ มืดตึบเลยฮะโคตรน่ากลัว อย่าเพิ่งมีพวก troll นะพวกยักษ์ในถ้ำอ่ะมันมียักษ์ในถ้ำนะฮะ mod ของ Ice and Fire อ่ะต้องระวัง เออ ไปทางนี้ดีกว่านะ มันโคตรเสียวเลยว่ะ มันมืดนะ แล้วก็ตรงนี้อ่ะมีเป็นเหล็กปะเนี่ย น่าจะไม่มีนะฮะแต่แป๊บหนึ่งนะเหมือนได้ยินเสียงตัวอะไรเฮ้ยแม่มดนี่ว่ะเฮ้ยชิปชิปแล้วโอ้โหมันปลาโดนด้วยเหรอเฮ้ยผมวิ่งมาไกลเลยนะเนี่ยนะฮะมึงลิ้นพันกันด้วยเป็นอะไรโอเคตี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 ไปเฮ้ยอย่าฮิวอย่าฮิวสิ เฮ้ยอย่าฮิวสินะฮะ ไม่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 ต้องเลยไม่ต้องฮิวเลย โอเคฮะเกือบตายว่ะโดนพิษนะฮะ โอ้แม่งพิษแม่งแรงมากเลย อุ้ย เฮ้ยมันติดกี่วิวะเนี่ย โอ้มันโคตรนานเลยว่ะ พิษแม่งนานมากนะฮะอย่าเพิ่งมีตัวอะไรมาตีนะ skeleton อย่านะอย่าเพิ่งเกิดมานะ โอ้โหแม่งเอ้ยโอเคฮะหมดละ ผมมันเกือบตาย เหลือสามหัวใจครึ่งนะฮะ เฮ้ย skele อย่านะอย่านะอย่าอย่ามานะ skeleton น่ะกับ creeper อ่ะในแผนที่อ่ะมันมี creeper อยู่ด้วยฮะกับแม่มดอีกตัวหนึ่งปิดไว้ก่อน ปิดก่อนปิดก่อน ปิดไว้ปิดไว้ โอเค มีเป็นค้างคาวด้วยว่ะตรงนู้นนะฮะแล้วก็มีเหล็กด้วยตรงนี้เอามาเลยฮะ ผมว่าไอ้แม่มดมันอยู่ตรงหลังกำแพงตรงนี้แหละนะฮะ เสียงแม่งแบบดังมากอะ เสียงที่แบบโคตรใกล้ <laughs> อย่างใกล้แหละเนี่ยมันอยู่ตรงหลังเนี้ย โอเคฮะนั่นก็เออกินก่อนละกันแล้วก็ไปกันต่อนะฮะไป โอเคเหล็กฮะเอามาเอามาขุดมาขุดมาขุดมาเฮ้ยเจอเป็น lapis ด้วยฮะตรงนี้สุดยอดเลยโอเคเอามาก่อนละกันนะ เผื่อแบบจะไปแบบหา obsidian แล้วก็ทำเป็นไอ้เนี่ยไอ้ที่ enchant นะฮะแต่ว่าต้องหาเป็น diamond ก่อน โอเคมา โอ้ยเยอะมาตรงนี้โอเคเก็บเรียบร้อยฮะแล้วก็ไปกันเลยเฮ้ยเหล็กตรงนี้ มีลาวาด้วยฮะตรงนู้น มี diamond เฮ้ยมีทองมาตรงนี้ แต่ว่าเรายังขุดไม่ได้ฮะตอนนี้เพราะว่าเราเป็น pickaxe ไอ้ หินอยู่นะฮะ redstone นี่ก็ขุดไม่ได้ อืมโอเคมีเหล็กตรงนี้ฮะเฮ้ยเหมือนมีตัวอะไร โดน damage นะฮะ น่าจะเป็นค้างคาวหรือเปล่า โอเคขุดมาขุดมาฮะเหล็กอันนี้ต้องการเลยเหล็กแบบเยอะๆต้องการเยอะๆเหล็กอะ มี redstone ตรงนี้ด้วยเราไม่เอาฮะยังขุดไม่ได้ โอเคแล้วก็ตรงนี้มีเหล็กอีกฮะ อืมเรามาถึงแบบชั้นที่โคตรลึกมากอะ ไม่เจอ diamond เลยวะมันอยู่ไหนไม่ได้ diamond เออตรงนู้นก็ไม่มีนะฮะ มีแต่ทองทั้งนั้นเลย ขุดมาขุดมาแล้วก็เก็บด้วย เฮ้ยเก็บมาสิเออ อืมเฮ้ยตรงนี้อีกไงล่ะเราเห็นนะเพื่อนอย่าอย่าอย่าเนียนนะอย่าเนียนอย่าแอบเนียน โอเคเอามาเลย เรียบร้อย แล้วก็ไปกันต่อเลย โอเคครับผมกลับดีกว่าเพราะว่า <laughs> ต้องไปหลอมพวกเหล็กนะฮะโหมืดแล้วว่ะตอนนี้ เอออย่าเพิ่มไปตัวอะไรแปลกๆเกิดนะ มีแต่ skeleton โอเคฮะก็ได้อยู่ กับไอ้พวกซอมบี้กับ creeper นะฮะ นี่ไง creeper เกิดด้านหน้าเลย หวัดดีนายเฮ้ยไปก่อนไปก่อนเฮ้ยวิ่งสิวิ่งสิโอเคอุ้มระเบิดนะฮะ กับไอ้บาราโคด้านหน้าตรงนู้นเป็นกลุ่มๆนะฮะเป็นแก๊งเลยตรงนี้ เออหวัดดีพวกนาย เราอยู่แก๊งเดียวเดียวกันนะเพื่อน <laughs> เออมันกำลังไล่ตีหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ตีแมงมุมเหรอ แล้วก็ตรงนี้อีกแก๊งหนึ่งฮะมีสองแก๊งเลยว่ะตรงนี้ แก๊งใหญ่ด้วย อืมพูดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเคแล้วก็อีกสองตัวตรงนี้ที่ผมแบบ <laughs> ยังไม่ได้ฆ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นมัน cockatrice เย้ยเย้ยชิบกายแล้วชิบกายโอ้ยเข้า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 หืมตีแรงมาก เฮ้ยเฮ้ยผมตายแน่ๆเลยว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเข้าเข้าเข้า เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยนะฮะโดน cockatrice ไก่ปีศาจ โอ้โหแม่งมันอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> cockatrice นะฮะ โอ้โหแม่งตายแบบออกคลิปเลยคลิปนี้ให้ตายเถอะผมขอเป็นอันนี้ละกันเฮ้ยไอ้นั่นแบบน่าจะ ชิบหายกว่า cockatrice <laughs> นะฮะไอ้ตรงนั้นอะเฮ้ยนี่มันมังกรนี่หว่าเป็นรังมังกรหรือเปล่าน่ะตรงนั้นน่ะ น่าจะเป็นมังกรไฟปะเดี๋ยวก่อนนะ ชิบกายตรงเนี้ย ยิ่งกว่า cockatrice อีกนะไอ้ตัวเนี้ย <laughs> โอ้เป็นรังเลยว่ะโอ้โหมังกรไฟนะฮะ ตัวโคตรใหญ่แล้วก่อนนะ กลับดีกว่าเดี๋ยวมันตามมามันตามมาปะเนี่ยเฮ้ยอย่านะเพื่อนอย่าอย่าบินตามมานะไม่ตามมาโอเคดีฮะดีอยู่ดีอยู่ มาตอนนี้คือมีชุดเหล็กแล้วฮะกับเกราะเหล็กด้วยแต่ว่าเราคงจะไปสู้กับมังกรไม่ได้หรอกนะฮะเพราะว่ามันโหดเกินไปแม่งอยู่ใกล้บ้านผมด้วยอ่ะหูย แล้วไอ้คอกคาทิสอ่ะผมต้องการล้างแค้นมันนะฮะตอนนี้แบบโคตรแค้นเลยนั่นไงด้านหน้าตรงนู้นเลย โอเคเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดผมมองคือมันจะแบบติด Wither กับเวียนหัวนะฮะ ซึ่งมันมี เอ่อ item ที่สามารถ เป็นทำแบบ craft เป็นผ้าปิดตาได้อะแต่ว่ามันต้องการเป็นหนังอะแต่ว่าผมไม่เจอวัวนะฮะ หาวัวยังไม่เจอเลย เออผมจะสู้กับมันได้ปะเนี่ยแบบไม่ต้องใช้ผ้าปิดตานะฮะ มันหาวัวไม่ได้อะไม่มีแต่แกะเนี่ยแกะมันเต็มเลยตรงนี้ เออมีแต่แกะไม่มีวัวสักตัวเลยอะกับม้าก็ไม่มีนะ อืม จะลองสู้ดีไหมเนี่ย โอเคขอฆ่าแกะทิ้งก่อนแล้วกันเผื่อแบบพวกวัวจะสปอนเกิดมาใหม่ <laughs> โอเคฮะ จะสู้ไหวหรือเปล่าชุดเหล็กนะฮะกับดาบเหล็กผมว่าไหวหรือเปล่าวะ <laughs> มันต้องลองดูอ่ะเออนู่นฮะด้านหน้าเลย เป็นตัวเดิมปะเนี่ยโอเคตัวเดิมนะฮะ มาแล้วมันมาแล้วมามาปะวะ มันมาหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยมันมานี่ว่ะขึ้นขึ้นขึ้นโอเคมามามา เนี่ยฮะมันจะแบบ <laughs> ติดแบบพวก Wither กับ เวียนหัวนะฮะ เฮ้ยมันมันอยู่ไกลมันต้องแบบ ก่อนนะผมจะไม่มองมันนะฮะ มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาแต่ขอกินแป๊บหนึ่งนะ เราอย่าหันไปมองฮะ โอเคมา เออมีมันอยู่หลังฮะมันอยู่หลังผมนี่ไงนี่ไงตีเฮ้ยมันตีไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ มันกดตีไม่โดน เออโหมันแบบ <laughs> มันวิ่งวนไปวนมา โอ้โหตีไป เฮ้ยมันก็เข้าเจ็บอยู่นะดาบอันนี้โหมันติด Wither แบบรุนแรงมากอ่ะ เฮ้ยตีไม่โดน มันตีโดนยากอ่ะ โหแม่งเอ้ยไก่ปีศาจไอ้คอกคาทิส เดี๋ยวก่อนนะนายอ่ะเดี๋ยวนายได้ตายแน่ฮะบังอาจมาก ฆ่าแล้วแบบ <laughs> เปิด เปิดมา อี พี แรกก็โดนแล้วฮะ โดนต้อนรับจาก mod ของ Ice and Fire เลยเฮ้ยเฮ้ยมันฮิวได้เหรอเฮ้ย ผมมันฮิวได้เหรอเนี่ย ไม่ได้แล้วฮะไม่ได้แล้วตอนนี้ มันฮิวได้ด้วย เออ มันตีมันยากมากอ่ะ มันต้องแบบหันหลังแล้วก็ให้มันแบบเดินเข้ามาใกล้ๆเรา นะฮะ เวียนหัวตีไม่ทัน โอเคตีไม่โดนอีกอะ จะตีมันไม่ถึงอะ โอเคเฮ้ยอ้าวเฮ้ยมันตีผมร่วงได้ไงเนี่ย ชิบกายแล้วเฮ้ยตีตีเฮ้ยนี่ไงโดนไปหก damage ฮะจัดไปเย้ยเย้ยโอ้ยมันกัดมันกัดมันกัดอือมันโคตรรุนแรงเลยให้ขึ้นขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นขึ้นขึ้นเฮ้ย ต่อบล็อกไม่ทันโอเคฮะ โอเคได้อยู่โอ้โหแม่งมึนหัวแบบรุนแรงมากอ่ะโอ้ยผมก็เริ่มมึนละคนเล่นแบบก็เริ่มมึนแล้วตอนนี้ แม่งมึนหัวมึนหัวมึนหัว โอ้โหแม่งรุนแรงอ่ะ มันตีแรงจังวะ ตีโคตรแรงเลยฮะ โอเคขอฮิวเลือดแป๊บนึง แล้วก็กินมาฮะกินเพื่อเพิ่มเลือดก่อน โอเคมา ตีเข้าไปตีไปตีไป โอ้โหมันตีผมโคตรแรงเลยอย่างเจ็บเลย เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนเฮ้ยไอ้บาราโคมาช่วยกันหน่อยสิพวกนายอ่ะแม่งเฮ้ย เราเกือบตายแล้วเนี่ย เออไงต่อฮะ ผมว่าสู้กับมันยากว่ะ ไม่มีผ้าปิดตานี่แบบยากมากอ่ะ หืม มันตีไม่ถึงนี่ว่ะมันแบบสูงเกินไปนะฮะโอเคมา เออไงดีวะเนี่ยกินก่อนแล้วกันมา พร้อมแล้วนายตีไปตีไป ไม่เหมือนมันวิ่งหนีไปไกลอ่ะมันฟันไม่โดน มันไม่ถึง เอ้ยอ้าวเฮ้ยอืออ๋อมันมันโดดเตะผมเลยนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมบินโคตรไกลเลยเย้ยมันบินได้ด้วยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเข้าบ้านโอเคฮะเข้าบ้านทันอยู่เออมันเข้าบ้านไม่ได้เอ้า อย่างนี้สินะฮะสวยเลยสวยเลย นี่ไงตีเฮ้ยไม่โดนโอเคโดนแล้วฮะแล้วก็หลบอ่าแบบนี้ดีกว่า โอเคฮะเวียนหัวก่อน แล้วก็กินฮะกินไปกินไป มา เออตีไป แล้วก็หันหลัง <laughs> เออเฮ้ยนี่ไงตีหนึ่งทีแล้วก็หันหลังนะฮะ แล้วก็กินขนมปัง มา ไอ้คอกคาทิสตีไปตีไปโอ้ยมันกลับว่ะนี่ไงนี่เรียบร้อยตายเออสะใจนะฮะได้ล้างแค้นละ มัน drop เป็นเอ่อ Wither bone นะเป็นกระดูกของ Wither ด้วยเหรอ สุดยอดไปเลยโอเคฮะ โอ้แม่งจัดว่าโจมตีแบบรุนแรงนะคอกคาทิสนะฮะ แต่ก็จัดว่าสู้ยากมากเลยนะฮะเพราะว่าผมไม่มีผ้าปิดตาไง ดีนะที่มันมาแค่หนึ่งตัวถ้าเกิดมาสองตัวนี่แบบก็ จี จี เหมือนกันนะ <laughs> โดนลุมตายนะฮะ ตรงหน้านี้ก็จะเป็นเจ้า The Sun Shape นะฮะ เป็นบาราโควา The Sun Shape นะฮะนี่ไง แต่ผมจะไม่ฆ่าเพราะว่ามันสามารถแลกเป็นแบบพวกไอเทมแบบ เวทมนต์ได้นะแบบโคตรดีเลย เออแล้วทางนี้อ่ะมีอีกปะเนี่ยไอคอคาทิสอะ <laughs> อย่าเพิ่งมานะเพื่อน ผมจะได้หน้ากากฮะก็คือหน้ากากของบาราโคไอตัวเนี้ย มันจะ drop หรือเปล่าฮะโอเคนะก็ตีไปเลยโอเคตายฮะ drop ปะ ไม่ drop นะฮะอืมเฮ้ยตรงก็เต็มเลยว่ะ โอเคฮะไปเราไปคิวกันดีกว่ามา อยากได้หน้ากากอันใหม่ๆบ้างอ่ะ เอออันนี้เป็นเนื้อแกะนะฮะมันฆ่าแกะนี่ว่ะตีไปตีไปโอเคฮะมันมาลุมแล้วตอนนี้ตีตีโอ้โหมันยิงพิษว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้มันก็ damage แรงนะเนี่ย เออไงต่อไงต่อโอเค วิ่งดีกว่าไม่อยู่แล้วฮะโอ้ยตีไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งเข้าบ้านก่อน โอเคโอเคโอเคปิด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 ประตูอือ โอเคฮะมา เราพร้อมแล้วเพื่อน ตีไปเลยโอเคฮะไม่ตายด้วย เฮ้ยโอ้โหมันตีอย่างแรงเลยว่ะไอ้พวกนี้ มันลุมไงเออมันลุมนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเหมือนจะเป็นหน้ากากของพังนี่หว่าโอ้โหฮะหาใหม่แล้วกัน นี่ไงล่ะตายไปแล้วไอ้ตัวถือโล่นะฮะ ปลดล็อก achievement ด้วยกินไปก่อนแล้วกัน มา อยู่ไหนเนี่ยพวกนายอ่ะมาเลยมาเลยมาเลยมันชอบไปแบบอยู่ข้างๆบ้านอ่ะ นะ เออนี่ไงตรงนั้นเต็มเลย <laughs> อยู่กันเต็มแล้วมันอยู่ข้างบ้านทำไมเนี่ย อืมกินต้มนึงโอ้โหนี่ก็หิวเร็วจังเลย โอเคมาเลยตีตีไปเย้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่ามาตีผมนะฮะ เฮ้ยไงไงไงเพื่อนไงโอเคฮะโอ้โหตรงนี้เยอะเยอะมากเย้ยมันยิงพิษอ่ะไอตัวนั้นน่ะ เฮ้ยเข้าบ้านก่อนโอเคฮะ มันเข้าบ้านไม่ได้เออโคตรดีเลย เฮ้ยอย่าโอ้โหมันตีถึงด้วยว่ะ มาฮะมาฮะมาฮะ ก่อนปิดคลิปแล้วกัน ตีกับเจ้า ชนเผ่าพื้นเมืองนะฮะบาลาโคโอเคตายหนึ่งตัวอุ๊ยอันนี้ก็ยิงอะไรพิษเนี่ยหืม มาเข้ามาดิตีตีตีไอ้นี่ก่อนเออยิงอะไรลักหนาแล้วรำคาญนะฮะ โอเคกินก่อนไม่ drop หน้ากากด้วยนะ เออแล้วก็ไอ้ตัวนี้อ่ะตีตีเฮ้ยมัน drop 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 นี่หว่า มาเลยมาเลยมาเลยโอเคตีไปแล้วก็เข้าไปในบ้าน ไอ้นี่มันถือโล่อะมันตีไม่เข้าอะเนี่ย เย้ยแต่ก่อนนะหิวอีกแล้ว มันหนีไปฮะแต่ก่อนนะปิดก่อนปิดแล้วก็กินก่อนกินกินโอเคมา ไงต่อเพื่อนไอ้ตัวถือโล่นะฮะ มันถือโล่กับหอกนี่หว่า เออไงต่อฮะเฮ้ยนี่ก็อะไรเนี่ย <laughs> มาตุ๋ยหลังนะฮะ อย่าหนีอย่าหนี อย่าหนีสิเพื่อนอย่าหนีนะฮะเออตายไปเลยแล้วก็ไอ้ตัวนี้ ไงแล้วไงละฮะตายไปเลยโอเคไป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 เข้าบ้านก่อนโอเค กินก่อนละกัน เหลือแต่ตัวถือโล่ฮะตอนนี้แต่ว่าเออเรามีหน้ากากแล้วโอเคนะก็ใส่ไปแล้วกันหน้ากากอันนี้คือเพิ่มเป็นความอึดนะฮะ ไงละเพื่อนเออ โอเคฮะแล้วก็ลองตีที่นี่ฮะมันตีแบบมันติดโล่ไงมันโคตรแบบอึดมากอะโล่มันอะแล้วก็ตีตรงหลังแล้วกันเออเข้าอะตีเข้าด้วยเออตีไปเรียบร้อยตาย drop ปะเนี่ย น่าจะไม่ drop นะฮะโอ้ยกินแป๊บหนึ่งแล้วกัน อืมผมแม่งหิวโคตรไวเลยมาตัวผมเนี่ยฮะ อย่าปิดประตูก่อนแล้วกัน ผมว่าผมต้องติดไฟแล้วฮะ มันแบบมีตัวประหลาดเกิดเยอะมากแถวเนี้ย ติดไฟไปนะฮะติดไปเลยติดไปเลยแถวเนี้ยต้องแบบให้สว่างสว่างหน่อยนะฮะแถวบ้าน โอเคแล้วก็เออตรงนี้ด้วยแล้วกัน ติดไปฮะ อย่าเพิ่งมีคอกคาทิสมาตุยหลังนะ โคตรกลัวเลยฮะโคตรเสียวเลย เออเฮ้ยนั่นมันแกะเนี่ยตกใจมันเป็นสีขาวเหมือนกันฮะแม่งเอ๋ย แล้วก็ตรงนี้ด้วย ปักไฟไปแล้วกันนะ แล้วก็ตรงนี้โอเค แล้วก็ตรงนี้ด้วย ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้มันมืด มืดมาก ปักไฟไป โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าตรงนั้นคือมีมังกร <laughs> ต้องระวัง อย่าเดินไปตรงนั้นนะฮะ เดี๋ยวมังกรมันจะเห็นผมไง ไม่งั้นแบบบ้านพังแน่บ้านหลังนี้นะฮะ โอเคฮะ ก็ประมาณนี้เลยฮะในคลิปนี้ ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกัน ผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกัน ก็บ๊ายบาย